นี่มีตา
โอเค
ตานะ
โอเค
Yes,
มาจับมาวอร์มร่างกายกันก่อนก็ให้ลูกๆเล่นกันไปก่อนนะคะเนาะมาจับมาวอร์มร่างกายกันจ้ะ
มาม่าต้ม
โอเค
มาม่าต้ม
มาจ้ะวอร์มร่างกายกันจ้ะมา ลูกๆเล่นไปก่อนละกันนะคะเนาะ ใครว่างก็มาจะมาออกกำลังกายไปกับแม่ลูกอ่อนกันนะคะเนาะ แม่ลูกอ่อนก็ เลี้ยงลูกไปด้วย เอ่อ วันนี้ดัมเบลยังไม่นอนจ้ะดัมเบลยัง ยังเล่นอยู่จ้ะวันนี้ ดัมเบลส่วนตัวก็ยังเล่นอยู่นะคะ
เอาใหม่
มาค่ะมา มาออกไปด้วยกันแล้วแม่กาวแม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะเนาะ มาทำไปด้วยกันนะคะ ดัมเบลเล่นอยู่นะคะ มาจ้ะวอร์มร่างกายทำไปด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆเล่นไปก่อนจ้ะ ให้น้องลิลลี่กับน้องลียาเล่นไปก่อน แม่ขอออกกำลังกายเบาๆไปก่อนละกันนะคะนะไปค่ะ ขยับ ไขมันต้นขาไปก่อนจ้ะ มาทำไปด้วยกันจ้ะ มาสนุกสนุกไปด้วยกันจ้ะ แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกไปด้วยจ้ะ ทำควบคู่กันไปนะคะเนาะ จ๊ะเอ๋ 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 ลิลลี่ทำด้วยไหมลิลลี่ทำแบบนี้ด้วย ทำแบบนี้ด้วย ออกกำลังกายกับหมามา ฮะ โอ้โหยกยกมือขึ้น ยกมือขึ้นแล้ว ลิลลี่ยกแบบนี้ สลับไปมา ไอ้ทำทำตามด้วย เออนี่แบบนี้ ย่อเตะข้างย่อเตะข้าง
ไม่ใช่ใหญ่
ไปเอาดินสอมาทำไมปากกามาทำไมล่ะ
ไม่ใหญ่
เอาไปเขียนไปเขียนนะไหนหนอน หนังสืออ่านหนังสือเร็ว
เนี่ย เนี่ยอากาศ
เอากระดาษ นั่นไงกระดาษอยู่ตรงนั้นไงอ่ะ
อากาศอยู่นี่
แม่ลูกอ่อนนะคะเนาะ เลี้ยงลูกควบคู่กันไปจ้ะ